สวัสดีครับ วันนี้เจอกันที่ 110 จักแม่นรุ่นหยัง รถแคทว่าซั่น สวัสดีครับหัวหน้า โอ้ย บ่พ้อคนมักแล่นวาวนำกันละบาด สั่นเพิ่นว่าซั่นครับ เสี่ยว่าสั่น ปั๊มสั่นก็เลยฟ้าวจอดท่าใดท่านั้นโลดเด้อสูว่าซั่น ห้ามติงว่าซั่นดอก
ใจบ่ถือ
ไอ้สั่งแล้วสั่งอีก
เข้าทางใน
มา อันนี้ไงสิบอกวิธีใส่ง่ายๆ ปึ๊บ อ้าว สมมุติเฮาวางลงนี่ก่อนปึ๊บ เอาเข็มใส่ เออ เอาเข็มใส่ก่อน เอาสมมุติเอาเข็มใส่ก่อน เอาถ่ายวิดีโอไปแล้วเนี่ย เออ นี่ไง ใส่เข็มปุ๊บ เออ สมมุติบัดนี้ก็เอาตัวนี้วางลง เออ งุ้มลงไป เห็นบ่ มันมีฮอยสามอันเนาะ เออ
ทดสอบซะก่อน
ครับ บัดนี้เฮาก็เอาแผ่นนี้ใส่ อาหารกันยังขาดแคลนคน เห็นบ่ มันสิเป็นโค้งๆ ไหมล่ะ
ครับ
โค้ง โค้งรับเนาะ คันเฮาใส่ทางนี้มันก็นั่น มันบ่เข้าท่าดอกทางนี้ มันต้องโค้งหากัน
ของมัน
ทาเจลบีแล้วก็ใส่นี่เข้าไป ครับ ใส่ครบส่วน
ใส่แล้วก็ซุบนะครับ
ครับ ใส่แล้วก็ซุบหากัน เออ ปื๊ด สมมุติใส่ครบแล้ว นั่นล่ะ ทาเจลบีดีๆ มันสิบ่ไปไส บาดทางพุ้นก็แหงนหน้าลงมา เอาตั้งเทิง ทางเวก็ซุบเข้าไปนะ เออ ซุบเข้าไป ตัวนี้ก็สิไปอยู่พุ้น ก็ยกใส่หั่นได้เลย ใส่โอริง ครับ
ปกติ
แม่น โอเค เข้าไปแล้วก็มันสิหมุนติลิวติลิวได้นะหั่น ก็นิ้วขาดอีหลีแล้วครับพี่น้อง ถอดมา โอ้ย ดีอยู่ เจ้าของเพิ่นก็ฟังอยู่ โอ้ย เอฟซี สวัสดีครับ พุ้นน่ะ แต่ละคน
ครับ ครับ
โอ้ย พ่อใหญ่หันก็สำบายละ พากันซ่อมเอาเอง เออ เอา นี่ตรงนี้ก็ดี สังเกต หันลงมานี่เนาะ นี่มีรอยบาอยู่ทางซ้ายนี่ละ 110 บ่ค่อยได้พ้อดอกแคทก็ได้ ก็เจ้าของก็จะให้ใส่เอาเองนั่นล่ะ ไปซื้อใส่เอา เพราะว่ายุคสมัยนี้ช่างมันหายากกับช่างมันตัวอัน <laughs> ตัวเจ้าของรถล่ะ <laughs> พ่อใหญ่หานก็มาสูตรนี่ละ สูตรซี้เป้าซอยเหลือกัน โอ้ ทีมงานก็อบอุ่นคักนี่ครับ บ่ได้เฮ็ดหยังนะพี่ เดี๋ยวมืออาชีพเพิ่นผู้เพิ่นถอดไป
ใส่ประกอบ
เออ
ใส่ที่เขาไหม
ประกอบกันเหมือนรถ
เออ ประกอบเป็นหมดเป็นชุดไปเลย นั่นละ เออ มันยังบ่เสียถุงใส่บาดนี่
เอาขาเดียวเขาสิขายให้สิขาเดียว
ขายนี่ เออ
เห็นว่านิ้วมันติว่า โอ้ มันก็เป็นนิ้วจังซี่ติ
หัวหน้าแก้วได้แล้วบ่ หกเหลี่ยมเบอร์ 12 เฮา เออ บัดนี้ก็ซื้อตัวแอลเบอร์ 12 มานำ แล้วก็มาตัดแบบพ่อใหญ่ตัดน่ะเด้อ ก็ขันคืนแค่นั้นละ บ่มีหยังดอก สายมันก็บังคับ โอ้ มื้อนี้มาทางพี้เด้อนี่พี่น้อง ทางย่างตลาดกันทรวิชัยพี้ละ
มันมีตัวหนึ่งแต่สิขาด เปลี่ยนหมดซุลูกหมดเลย
โอ้ย เปลี่ยนหมดซุลูกดิ
แม่น เพราะว่ามันควันแล้วตัวหนึ่งเป็นฝืดๆ
เปลี่ยนหมดซุลูก เปลี่ยน 100 นิ้ว แล้วก็เหลือแต่โบกมันน่ะนะ ที่บ่ได้เปลี่ยนน่ะ ครับ บ่จักกี่บาทดอก เอา สิได้มาใส่ได้ บ่มีหยังดอก
เอาไปนำบ่นี่ บ่ นิ้วมันเนาะ นิ้วมันขาดไหม
พุ้นแล้วเฮาไปล้างเรียบร้อยมา เฮ็ดเอาใส่มาแต่บ้าน พร้อมเสียบอยู่นี่แหม
พร้อมประกอบ
โอ้ย เฮาใส่มาแต่เฮือน เฮามีปั๊มลมปั๊มหยัง ครับ ใส่มาเลย หงายหน้ามาจังซี่ พอมาฮอดมาเสียบซอยกันแค่นั้นเอง ใส่ประกอบมาแต่พุ้นเลย
เออ
เออ ขึ้นท้ายรถไปเลยครับ
ไปเต้าขึ้นไปเต้านั่นแล้ว ไป ไป ไป
เอา
มันได้มาไว้ ไป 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 ไป
มันอยู่ที่ว่าอะไหล่มีบ่ คันอะไหล่บ่มีมันต้องได้สั่งมื้อนี้ มื้ออื่นสิได้ของแต่เช้าจังซี่แหม
ไปนำ
เออ เอาไปเป็นตัวอย่าง
ไปล้างพุ้นเลย
ใส่มาเลยเด้อ เดี๋ยวนี้เฮาไปใส่เป็นโตโคโลมาเลย ยามมาฮอดนี่ถอยรถมานี่ก็
สูบกลับ
สูบกลับเลย นั่นละ เทื่อเดียว
บ่ได้ก็โทรหา
โอ้ย ใส่มันสูบได้ เปลี่ยนซีลกระบอกยากกว่า ให้ว่าซั่นซะ เอา ปิดเบรกกันตรงนี้เลยนะครับ พ่อใหญ่หาญมาช่วยชี้เป้าไปตามภาษาเนาะหัวหน้า มีหยังจะโทรหากันเนาะ ครับผม ครับผม